เอาของมาส่งลูกค้า ลูกค้าไปไสบุนี่ เอาเอาไว้นี่ หมาสิบ่มากินซะบ่น้อวันนี้ จ้า เจ๊เจ้าอยู่ไส ไปมาฮอดร้านแล้ว กำลังตื่นลูกค้าข่อย มื้อนี้ฝนตก แม่ค้าก็เลยตื่นสาย บรรยากาศดีดีร้านนี้ อยู่บ้านโนนมันป่า อยู่สวนยางพี่น้อง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอยู่สวนยาง บรรยากาศ สดชื่น ร่มเย็น อยู่ติดสวนยางอยู่ติดทางพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ เชิญมาอุดหนุนเด้อลูกค้าข่อย บรรยากาศดีคัก เย็นเย็น เย็นจนหนาว ฝนตกแฮงพี่น้องมื้อนี้เบิ่งดูน้ำเกือบท่วม ร้านลูกค้าข่อยเบิ่งดู อยู่ติดทางติดทางไปเฝ้าไร่นี่พี่น้อง ร้านเลาสะอาดสะอ้างดี บ่อนจอดรถก็กว้างขวางพี่น้อง มาอุดหนุนลูกค้าข่อยเด้อ เอฟ ซี คันผ่านมาทางเฝ้าไร่ก็มาอุดหนุน ลูกค้าข่อยได้เด้อพี่น้อง กับข้าวเราแซ่บแซ่บ จะมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งหลายอย่างหลายเมนูให้เลือก ข่อยก็เลยนั่งฝอยอยู่หน้าร้าน <laughs> แม่ค้าบ่ทันมา ฝอยถ่า โอ้สกอตื่นบ่ หอบลูกหอบหลานมา